ประวัติน้าค่อมชวนชื่น ตลกอาวุโสเบอร์หนึ่งวงการบันเทิงไทย เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าที่วงการบันเทิงสูญเสียนักแสดงตลกชื่อดัง อย่างน้าค่อมชวนชื่น หลังป่วยโควิด สิบเก้า น้าค่อมเป็นอีกหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงที่เสียชีวิตจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการอาลัยน้าค่อมที่คอยสร้างเสียงหัวเราะและสร้างความสุขให้กับคนไทยตลอดมา ยี่สิบ กว่าปี ขอพาย้อนระลึกถึงวลีเด็ดที่ใครเจอต้องพูดกับน้าค่อม และผลงานต่างๆของน้าค่อมที่สร้างไว้มากมายวลีเด็ดที่ใครเจอต้องพูด คือ น้าค่อมด่าผมหน่อย น้าค่อมด่าหนูหน่อย โดยคำติดปากของน้าค่อมคือ ไอ้สัตว์ ที่เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ เป็นอย่างมาก กระทั่งเสียงสุดท้ายที่คนไทยทั้งประเทศได้ยินจากน้าค่อม ในวันเข้ารับการรักษาตัว ก็ได้พูดถึงประโยคหนึ่งขึ้นมา ฝากแฟนคลับทุกคน สบายดีไหมไอ้สัตว์ โดยพูดผ่านรายการโหนกระแส ประวัติน้าค่อม อาคมปรีดากุล หรือน้าค่อมชวนชื่น เกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชีวิตครอบครัว สมรสกับนางประภาศรีปรีดากุล มีบุตรด้วยกันสามจุดเริ่มต้นด้วยความที่ไม่รู้หนังสือเลย แต่น้าค่อมกลับเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษเรื่องการจำบทได้อย่างแม่นยำ เส้นทางของเขานั้นยึดอาชีพตลกมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ผ่านมาแล้วทั้งผลงานละครและผลงานภาพยนตร์นับไม่ถ้วน